ครับผมวันนี้นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับสมาชิกนะครับที่สนใจใน ระบบ กล่องพลังงานสำรองนะครับผม ครับวันนี้นะครับร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับสินค้านะครับที่เป็น กล่อง power box นะครับ DIY นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเป็นกล่อง power box นะครับ DIY ที่ทางร้านนะครับ จัดการ ออกแบบนะครับผม ในระบบ พลังงานทดแทนนะครับผมก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกล่อง power box พลังงานสำรองนะครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมตัวนี้105แอมป์นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี ออปชั่น ต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นมาก็ จะเป็นจุด แจ็ค DC นะครับตัวนี้นะครับ แจ็ค DC 12 โวลต์นะครับมี4จุดนะครับผม แจ็ค DC นะครับผมต่อมาก็จะเป็น ปลั๊ก USB นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ให้ดูเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น สวิตช์ main นะครับ สวิตช์ main หลักนะครับ ก็จะเป็น ฝั่ง USB นะครับผม USB จะมีทั้งหมด8ช่องนะครับผม กล่องตัวนี้นะครับ ก็คือลูกค้าสามารถ สั่งได้นะครับผมว่าจะ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ทำตามลูกค้านะครับ ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับก็จัดให้ได้นะครับ ก็จะมี USB นะครับเป็น Quick Charge นะครับผม 3.0 นะครับทั้งหมด8ช่องนะครับผม นะครับ มีทั้งหมด8ช่องนะครับตัวนี้ก็เปิดปิดได้นะครับผม แบบระบบสัมผัสนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับควบคุมทั้งหมดเลยนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ฝั่งด้านบนนะครับผมก็จะเป็น ปลั๊กจุดบุหรี่นะครับผม12โวลต์นะครับมี2จุดนะครับฝั่งนี้นะครับ จะเป็น ปลั๊กจุดบุหรี่2จุดนะครับ1 2นะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ครับก็ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ 14.2 โวลต์นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็น หน้าจอดิจิตอลนะครับ บอก โวลต์นะครับบอกโวลต์แล้วก็ บอกแอมป์นะครับก็คือ แอมป์ที่เหลือนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็จะมีกระแสที่ใช้นะครับแล้วก็กำลังวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็บอกครบทุกอย่างนะครับผมตัวนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้ครับ ส่วนกล่องนะครับก็จะเป็นกล่อง hard case นะครับ hard case อย่างดีนะครับแข็งแรงมากนะครับตัวนี้นะครับ กล่อง hard case นะครับผม แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับเป็น AC DC นะครับผม ตัวนี้มีระบบ AC ด้วยนะครับ220 โวลต์นะครับผม ก็คือตัวนี้นะครับผม สำหรับใช้งานนะครับ220 โวลต์นะครับผม ก็ จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับข้างในนะครับอินเวอร์เตอร์500 วัตต์ pure sine wave นะครับผมตัวนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้ปลั๊กเป็น2จุดนะครับ เราก็ทำให้ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็น สวิตช์ควบคุมDC Jack นะครับ DC Jack ฝั่งนี้นะครับผม คือ ระบบของเราก็กล่องตัวนี้เป็น AC และ DC นะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบข้างในกันนะครับ ส่วนระบบข้างในนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม105 แอมป์ครับแล้วก็จะมี BMS ของ Daly นะครับ BMS Daly 100 แอมป์นะครับผม แล้วก็จะมี Active Balance ด้วยนะครับอยู่ด้านในนะครับ Active Balance เราใช้ 5 แอมป์นะครับ ส่วนกล่องของเรานะครับก็จะมี ฟิวส์นะครับฟิวส์เบรกเกอร์ ครับชุดนี้เลยครับฟิวส์เบรกเกอร์30 แอมป์ นะครับตัวนี้ครับ มีฟิวส์เบรกเกอร์นะครับไว้ตัดเวลาช็อตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อินเวอร์เตอร์นะครับผมของยี่ห้อซูเออร์นะครับ Pure Sine Wave 500 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับ สายเรานะครับก็ใช้เป็นเบอร์ใหญ่เลยนะครับสายของเรา ครับก็ วงจรก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีรีเลย์นะครับผม ที่สำคัญเลยนะครับมีรีเลย์ ถ้าเราไม่ใช้รีเลย์นะครับก็สวิตช์ร้อนแน่นอนครับถ้าไม่มีรีเลย์ สวิตช์ร้อนนะครับใช้ไปนานๆก็มีปัญหานะครับผม ครับด้านในก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังของกล่องนะครับก็จะเป็น มาด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น จุดชาร์จนะครับผม จุดชาร์จของเรานะครับ เป็นสเปคคอนนะครับอย่างดีรองรับกระแส 20 แอมป์นะครับผม ครับแล้วก็มีจุดต่ออินเวอร์เตอร์นะครับ จุดต่ออินเวอร์เตอร์แล้วก็มีพัดลมนะครับพัดลมระบายความร้อน ดูดความร้อนนะครับออกมาด้านนอกนะครับผม ก็สำหรับเครื่องชาร์จนะครับ ลูกค้านะครับก็ได้สั่งเป็นตัวนี้นะครับเครื่องชาร์จ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้ 20 แอมป์นะครับผม 14.6 โวลต์นะครับ 20 แอมป์ ก็คือเราก็ทำหัวให้เรียบร้อยนะครับ แค่ เสียบไปแล้วก็บิดเลยนะครับมีเสียงแก๊กนะครับผม เวลาถอดก็ ดึงสลักนะครับมาด้านหลังแล้วก็ มาด้านซ้ายนะครับง่ายๆนะครับแค่นี้ ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งเป็น สวิตชิ่งตัวนี้นะครับ 20 แอมป์นะครับชาร์จเร็วนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบ จุด ใช้ไฟนะครับก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น ฝั่ง DC นะครับผม เราใช้เป็น พัดลม 12 โวลต์นะครับ ก็เสียบได้เลยนะครับจุดนี้นะครับผม ครับ ครับ สายหลวมนิดนึงนะครับ สายข้างหลังพัดลมนะครับมันหลวม ก็สำหรับพัดลม 12 โวลต์นะครับก็ใช้ได้เลยนะครับผม กินไฟน้อยนะครับพัดลมตัวนี้นะครับกิน แค่ 1.4 แอมป์นะครับผม ก็ 19 วัตต์นะครับ พัดลมนะครับ ก็หลอดไฟนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับหลอดไฟ นี่ครับ ตัวนี้ก็หลอด 15 วัตต์นะครับผม อุปกรณ์ 12 โวลต์นะครับใช้ได้หมดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่ง AC กันนะครับ เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับผม ก็ฝั่ง AC ก็ ครับชาร์จแบตโทรศัพท์ นี่ครับใช้เป็นหัวแบบนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้เราจะ ใช้เป็น โน้ตบุ๊กนะครับ HP เราถอดแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องใช้งานกันนะครับ ก็เสียบปลั๊กตัวนี้ได้เลยนะครับผม ครับแล้วก็เปิดเครื่องเลยครับ นี่ครับ จุด AC นะครับสำหรับพกพาง่ายๆนะครับผมใช้โน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับผม สำหรับ คนที่ต้องการทำงานนะครับได้ในทุกพื้นที่นะครับผม พวกอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับลำโพงบลูทูธอะไรต่างๆนะครับก็ สามารถชาร์จแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัวนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ USB ตอนนี้ โน้ตบุ๊กนะครับทำงานนะครับก็ กินกระแสอยู่ประมาณ 2-3 แอมป์นะครับผม ประมาณ 40-50 วัตต์นะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ก็ออปชั่นจัดเต็มนะครับผม ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ นี่ครับก็ ใช้โน้ตบุ๊กนะครับปกตินะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ก็สเปคตัวนี้นะครับผม แบต105 แอมป์นะครับ เป็นกล่อง power box พลังงานสำรองนะครับเป็นออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับผม อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ 082-738-4139 นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับกล่อง power box นะครับพลังงานสำรองนะครับไว้แค่นี้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับลอง สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับผม วันนี้นะครับก็ มารีวิวแค่นี้วันนี้สวัสดีครับผม